วยมาก เห็นไหม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ
สวัสดีค่ะน้องกระจังนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ตามใจลูกสาวกระจังบอกว่าคิดสูตรนี้มานานมากแล้วนะคะทำง่ายไหมคะสูตรนี้
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อุปกรณ์มีแค่กี่อย่างคะ
1 2 3 4 5 1 2 2
ฮะ มีแค่2อย่างนะคะ อันนั้นเป็น glitter แบบทำให้สวยขึ้นเนาะโอเคถ้ายังไงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปเราลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะทำยังไงคะขั้นตอนแรก
ใส่ สกินบอแรกก่อนค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
กินบอแรกค่ะ
สกรีนบอแลกกรีนเซอรีนบอแลกค่ะ
Okay.
กรีนสวีนบอแรก
กรีนเซอรีน น้ำยาใส่เท่าไหร่ดีคะ
ใส่
ดูไหมน่ะส่วนผสมของน้ำยาเป็นยังไงไหนบอกสิ
เป็นเหลวๆ
<laughs> ใช่หมายถึงใส่น้ำแค่ไหนใส่น้ำยาแค่ไหนรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะแล้วเท่าที่รู้ล่ะคะ
อันนี้3ช้อนค่ะ อันนี้3ช้อน
อันนี้ช้อนเดียวค่ะทุกคน
อ๋อบอกแล้วว่ามันเหลวๆ
แล้วก็ใส่น้ำกี่ช้อนคะ รู้ไหมคะ
1ช้อน
ใส่น้ำ3ช้อนนะคะ
Okay.
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
1 2 3ดูสิทุกคนลูกสาวถามว่าแม่รู้ได้ยังไงอะ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลยนะคะ นี่แค่นี้นะกลีเซอรีน1ส่วนน้ำ3ส่วนเพราะฉะนั้นเราจะใช้ภาชนะที่เราตวงเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ช้อนสั้นช้อนยาว ช้อนเล็กช้อนใหญ่นะแต่ขอให้เป็นประมาณนี้เนาะ อยากได้เยอะก็จะตวงเยอะๆนี่ค่ะตัวน้ำยาได้แล้วนะคะมาค่ะมาใส่ตัวกาวกันค่ะ กาวใส่เท่าไหร่คะ
ใช้2ช้อนค่ะ
<laughs> กาว2ช้อนเองเหรอ กาวน้ำใสเนาะ2ช้อน 1 2แล้วเอาถ้วยมาซะใหญ่โตเนี่ยนะใส่แค่2ช้อนพอไหมคะ
3ช้อนก็ได้
3ก็ได้เหรอ ใส่เยอะๆเลย3ค่ะ
แล้วแต่แม่เลย
4ค่ะ อ่ะ4ช้อนโอเค
เอามาใส่
แล้วยังไงต่อคะถ้าใส่กากเพชรเราไม่ใช้กาวขุ่นค่ะ
อ๋อค่ะ
ต่อคะ ใส่อะไรต่อคะ อ๋อใส่สีวันนี้เป็นสีอะไรขอดูหน่อย
เขียวค่ะ
ไหนป้ายเขียวอยู่ไหนมองไม่เห็นเลยค่ะ นี่สีเขียวใส่กี่หยดคะ
1หยดพอค่ะ
อ่ะ1หยดให้ใส่ค่ะ ปั๊บเขาให้
คนได้ไหม
คนได้ค่ะ โหคนจะละลายเลยทุกคน <laughs> กระจัง โอ้ยเนาะ อ่อนไปไหมคะ หรือว่าได้แล้วชอบไหมสีนี้
เป็นสีเหลืองอะ
<laughs> เหลืองที่ไหนก็เขียวแหละแต่มันเขียวอ่อนๆก็เลยดูเหมือนเหลือง
ใส่อีก นิดนึง
อีกหยดนึง
เหยียดนึง
อ่ะไหนลองสิ เข้มไหมชอบไหม แหมเสียงกริ๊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 งพอไหมคะ อีกหยดนึงไปเรื่อยๆจน10หยดอ่ะทุกคน พอแล้วแค่นี้แหละ แล้วใส่อะไรอีกไหมคะ ใส่น้ำยาเลย กากเพชรใส่ที่หลังเนาะ อ่ะเดี๋ยวป้าพาจะใส่ให้ดูนะคะช้อนหนึ่งอ่ะกระจังโคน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  เป็นไงคะเป็นไหมคะ
เป็น
นี่เห็นไหมสลาม นี่ เอายิ้มยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ยิ้มโต นี่จิบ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 น้ำยา ว้าว เอามือ เอามือลงไปนวดเลยค่ะดูซิว่าได้หรือยัง ติดมือไหมคะ
ก็ติดอยู่ค่ะ
โอเคเอามือชุบชุบน้ำยา โอเค เอาน้ำมือแตะแตะน้ำยาไว้โอเค เห็นไหมคะพอโดนน้ำยาแล้วไม่เป็นแตะให้หมดเลยค่ะใช่นี่นะวิธีเล่นนะทุกคนเล่นแบบนี้ ดูนะ แล้วเราก็จะไม่ให้ติดถ้วยเลยนะคะ มันลื่นมากจนมันแปะไม่ได้คิดดู มันจะมีความเป็นกลีเซอรีนมีความเป็นน้ำมันทุกคนเนื้อดี แต่ว่าเล่นแล้วต้องทิ้งเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นราค่ะ ใช่ใช่มันจะขึ้นราเพราะว่ามันเป็นส่วนมันเป็นอะไรคะกลีเซอรีนเนี่ยน้องกระจังอ่านแล้วมันเป็นอะไรคะ
เป็นยา
ถูกไหมน้องกระจังอ่านแล้วเขาเป็นยาถูกไหมอะ
Okay.
ใช่
เอกสารกำกับยาเนี่ยใช่ยาไหมลูก
ใช่อะ
ยา สรรพคุณเขาเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ทา
เอาไว้ทา
ส่วนภายนอก
ทาปากเนาะ ไหนเนื้อเป็นไงโอ้
ไม่ติดมือหนูแล้ว
ทา ว้าวดีอะสีเขียวไหนวันนี้มี glitter อะไรคะ
เลมอนเนดค่ะ
เอ้ย เรมอนเน่นะคะ ใช่เหรออ่ะใส่ลงไป เอามือเลยค่ะเอามือ อันนี้ไม่ใช่ glitter ค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมคะน้องกระจัง
ของตกแต่ง
เขาเรียกว่าฟิโม
Wow.
นี่แหละฟิโม ใส่เข้าไปเลย
แม่ไม่กลัวหมดหรอกค่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่า ก็
เพื่อนตามใจ
ใช่ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะแพงนะคะฟีโมแพงกว่ากากเพชร เพราะว่าเขาได้น้อย ราคาเขาก็เลยจะแพงกว่า น่ารักไหมคะฟีโม
น่ารัก
เนาะน่ารักดีน่ารักกว่ากากเพชรแต่เขาไม่มีความวับวับแค่นั้นเองแต่ว่าเขามีความแบบ แผ่นใหญ่เห็นเป็นรูปร่างอะนะ เห็นรูปร่างแบบ 2D ค่ะทุกคน ขายไหมคะสลาม
ไม่ขาย
มีคนแชทมาบอกว่าไลฟ์สดอยู่เนี่ยขายไหมอยากได้สลามอันนี้ค่ะ ขายกี่บาทคะ ถ้าจะขายขายกี่บาทอันเนี้ย
ขาย10 บาทพอค่ะ
โอ้โห10 บาทถูกมากทุกคนรีบเอฟเลยเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ค่ะขาย20 บาทพอ
ขาย20พอ
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะซื้อไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเด็กจะซื้อไม่ได้มีอีกไหมคะใส่อะไรอีกคะ
ใส่อันนี้เหมือนกันค่ะสีเขียวนะคะ
สีเขียวโอ้โหโอ้โหปิดบังหมดเลย บังไม่เห็นเลย หมดแล้วมีแค่นั้นนะคะน่ะสีนั้นน่ะ หาไม่ได้แล้วด้วยอันนี้เป็น glitter ของเปลือกหอยเนาะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมีราคาแพงและหาซื้อยากกว่า
ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ใบไม้
เป็นไงคะ10 บาทได้ไหมคะใส่ glitter ที่แพงลงไปวิบวับเลยตอนนี้วิบวับมากเลยกระจังในกล้องอ่ะมันวิบวับอ่ะ
ไม่พอค่ะต้องเอา50เอ้ยต้องเอา20เอ้ยต้องเอา50 บาทค่ะเอา50 บาทมา
50เอา50 บาทมา <laughs> ฟิโมค่ะเดี๋ยวเราลองมาแผ่กันแผ่สองข้างเลยค่ะ ช่วยกันแผ่โอ้ สวยมากเห็นไหมคะถ้ากระจังใช้กาวน้อยมันจะแผ่ไม่ได้เห็นไหม นี่คือต้องประมาณ4ช้อนเนาะ4ช้อนเนี่ย สวยไหมคะ
สวย
50 บาทขายไหมคะ
ไม่ขายค่ะ
เอ้าเมื่อกี้บอกเอาเงินมากำลังจะควักเงินให้เลย ทำสวยนะเนี่ย
เอา 20 บาทพอค่ะ
20หรอใจดีจังแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าใจดี
ทำไมติดมือแม่เต็มเลยอะ
เพราะว่าแม่ไม่ได้ชุบน้ำยา ถ้ามือแห้งนะทุกคนดูถึงว่าจะเป็น Papapha ก็ตามถ้ามือแห้งอ่ะจับสลามอ่ะเขาจะติดแบบ แห้งๆอ่ะกระจังนึกออกไหม
หนูก็มือแห้ง
เราจะรู้เลยอย่างเช่น Papapha ไปทาแป้งเพิ่งลงมาเงี้ยมือไปโดนแป้งมาแล้วไม่ได้โดนโลชั่นนึกออกไหมกระจัง แป้งมันก็จะแบบ ไอ้นี่นิดนึง โอเคตั้งชื่อว่าอะไรคะสลามวันนี
ส้ลามเลมอนเนค่ะ
เมอะไรนะ
เลมอนเน
เรม่อนเน่เน่คืออะไรอ่ะ
เลมอนเนเลมอนเน
คือ ต้องทำเสียงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาทำเสียงแบบนั้นเหรอคะ
ค่ะ
หรือว่าทำเอง
ทำเสียง
อุ๊ยสวยไหมล่ะ เห็นปะล่ะอลังปะล่ะ
ติดติด
ติดไม่ติด <laughs> เขาติดจริงติดช้อนเห็นไหมฮะเกาแล้วเขาก็จะดังแบบแกรบแกรบแกรบด้วยทุกคนก็ลองไปเล่นดูเนาะกลีเซอรินบอแรกหาซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะขวดเล็กก็13บาทถึง18บาทหรือไงไม่แน่ใจว่าราคาขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะคะมีขวดเล็กๆขายส่วนขวดใหญ่ไม่ต้องซื้อเนาะเพราะเราใช้นิดเดียวเองค่ะอันนี้ Papapha ซื้อมาแบบเพื่อจะเอามาให้ทุกคนดูว่ามันก็จะมีขวดใหญ่ด้วยขวดเล็กด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha
น้องกระจัง
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บๆ